เอาละครับผมก็สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับผมตอนนี้เราก็เข้ามาอยู่กับช่องเอาจริงเกมมิงนะครับซึ่งวันนี้ผมก็จะ มารีวิว แอนเดอร์สันนะครับผม ซึ่งเป็นตัว เซฟ มือฉกาจของแมนซิตี้เลยนะ ซึ่งคือโหย ใช้ขาเซฟอะมีลูกหนึ่งอ่ะเดี๋ยวผมเอาคลิปให้ดูการเซฟของแอนเดอร์สันในชีวิตจริง น่าจะเห็นกันแล้วนะ คือ นั่นแหละ ไม่แน่ใจว่าเอาให้ดูหรือเปล่านะอาจจะมีปัญหาอะไร มา มาดูเรื่องค่าพลังกันเลยดีกว่าการพุ่งตัวของ จี เค หนึ่งร้อยห้าสิบเก้า การตอบสนองหนึ่งร้อยหกสิบห้า ความว่องไวหนึ่งร้อยสิบห้า ก็ ความสูงหนึ่งร้อยแปดสิบแปด ก็ไม่ได้แย่อยู่กลางๆเรื่องความสูงแล้วแต่อันนี้คือ ใช้ไปก่อนนะ ใช้ไปก่อน เดี๋ยวหาค่อยมีตัวเปลี่ยนค่อยมาเปลี่ยนนะ ไม่ได้เชิงใช้ถาวรหรอก น่าจะเอาเป็นฟาเดซาอะไรเงี้ย หมุน ล็อกโลก โอเค แคมเบลยังไหว รอรับ รอค้ำไว้แล้วตรงนั้นทำทางเปลี่ยนด้วยกุลิต แล้วโอเคแคมเบลแคมเบลหรือเมนเดสไม่แน่ใจมา เมนเดสแล้วเลยเอาอยู่ตรงนี้แล้วหลอกไป หลอกไปแล้วส่งคืนส่งคืนไปแล้วเลนเช็ค โอเคกลับก่อนกลับก่อนกลับก่อนเดี๋ยวไม่สุกอยู่ไม่สุก เดี๋ยวอยู่ไม่สุกเออ วิ่งวิ่งตรงเลยวิ่งตรงเลย ไม่อ๋อกดผิดกดผิดกดผิดเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวกดผิดกดผิด แต่เราก็ได้อยู่ กลายเป็นช็อตยิงที่มันจะเทพหรือไม่เทพดีวะเนี่ย ถ้ามันยิงเข้านี่มันก็เทพอยู่นะแต่ว่า มันไม่หล่อตรงยิงไม่เข้าอ่ะผมกดผิดปุ่มไง อ้าวแล้วจังหวะนี้โอเค เอ้ยได้อยู่ได้อยู่การพุ่งตัวอะไรอย่างเงี้ยมันได้อยู่นะ เออใครใครใครว่าในซันผมไม่ได้อะไรเลยก็ นะ อย่าอย่าอย่าว่าเอนเดอร์สันอย่าว่าเอนเดอร์สัน <laughs> พอได้พอได้พอได้แค่พอเล่นได้เฉย มา อีกแล้วเหรอ คือเน็ตมันแหลกอีกแล้ว ผมทำอะไรไม่ถูกเลย คือมันอยู่หน้ากรอบของ ฝั่งศัตรูอะเราอะจะไม่สามารถทำอะไรได้เลย นอกจากว่าลูกสูตรสินะ ไม่ได้ละ ช้าเกิน แล้ว อ้าวอ้าวบัลบัลลัก บัลลักกะส่งออก ไม่รู้ทำอะไร เขียวมันออก โอเค วิ่งตรงยาว อ๋อ กดผิดปุ่ม โอเค ผม ผมเริ่มสับสนแล้วกับไอ้ปุ่มยิงอ่ะ มันจะมี skill skill หนึ่งอยู่ fake shot อ่ะ ผมฝึก ผมฝึกอยู่ ผมฝึกใช้ skill แบบนั้นอยู่ เอากุลิตยืนงง เอายังไง นะคุณครู โอเค แอนเดอร์สัน save ไปสิครับ เออ ได้อยู่ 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 คัด โอเค เขามง เขา เต็มหลอดไง ก็เกินข้ามคานไปเลย โอ้โห บัลลัก แล้ว ถามหน่อยคุณชายแคมเบียน คุณชายแคมเบียนไปยืนอยู่ตรงนั้นทำมะเขืออะไรล่ะ มองดูลูกบอล ว่าเฮ้ย มึงจะส่งให้กูเปล่า เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแล้วแล้วคุณพี่อารันไม่วิ่งอ่ะ เฮ้ยแล้ว โอเค กลับก่อน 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 โอ้ยซามอนต้า โอเค แบ็กกลับ แล้วล็อกหลบ โอเค เบอร์นาโดซิลฟาน เฮ้ย เฮ้ยหนึ่งมิลลิเมตร โอ้โห โห มัน จะบ้าตาย เอาลุดลุดลุดคัดคัดคัดลุดอ่ะอ่ะเอ้ยคัดลุดคัดลุดคัดลุดเดี๋ยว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 โอเควีดิตโอเควีดิตอยู่ตรงนั้น ยังสวยยังสวยอยู่ ดับเบิลเช็คไป เดี๋ยวตอกส้น ตอกน้อยตอกน้อย โอเค เอาเดี๋ยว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 พี่ไม่ส่ง ล่างแล้วไอ้ตกข้างล่างมันก็มีให้ส่ง ลูกศรมันก็อยู่ข้างล่าง แล้วทำไมคุณพี่ไม่ส่งอะครับ โอ้โห จะว่าตายเอาโป้งแดงมา โอ้ย ก็นั่นแหละ คือพุ่งตัวมันก็พุ่งไวอยู่นะ เรื่องการพุ่งตัวเนี่ย พุ่งโคตรไวอะ่ะ มันก็แบบว่ากางแขนขาแล้วก็บล็อกไป คือผมยังไม่เคยเห็นโกที่ผมซื้อมาแล้วมันจะทำได้ขนาดเนี้ย นะ แบบว่าบางทีผมกดปล่อยไปอย่างนั้นอะ มันก็บางตัว สมมุติว่ามันมีสองช็อตใช่ปะมันจะมีหนึ่งช็อตที่พลาด แล้วมีหนึ่งช็อตที่ได้นะ แต่นี่ก็มันได้เลยอะ มันได้ สมมุติว่ามีอยู่สิบช็อต มันอาจจะพลาดประมาณสักสามช็อต ช็อต ช็อตแบบที่มันจะพุ่งตัวออกมาอะคิดนึกภาพออกปะ เดี๋ยวน่าจะขึ้นภาพอะไรอย่างงี้ให้ดูแหละ นะ ก็ถือว่าดีไหมให้ อ่ะ รวมทุกตัว มาน่าจะต้องให้เจ็ดเต็มสิบ อ่ะ คือวันเดอร์ซาของผมคือสิบเต็มสิบ ฟันเดอร์ซาพวกฟันเดอร์ซา กูตัวอะไรอย่างเงี้ย ยังไม่เคยใช้หรอกแต่ว่าผมก็ดูจากค่าพลังผมก็ว่าเต็มสิบ แต่นี้ผมให้เจ็ด นะเรื่องความสูงแล้วหนึ่ง นะ แล้วก็มันยังมีพลาดช็อตโหม่งอะไรอย่างเงี้ย มันก็ยังพอมีพลาดอยู่ นะ ก็ใช้ไปก่อน ถ้าใครยังไม่มีตัว เอ่อ มา มาแทนอ่ะ ก็ใช้ แอนเดอร์สันไปก่อนนะ ถ้ามีงบแล้วค่อยเปลี่ยน โอเคไหม ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe กดกระดิ่ง เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆกันด้วยนะวัยรุ่น สวัสดีครับ